สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ ในที่สุดก็ กลับมาหล่อกลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมแล้วครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่อง ได้แล้วนะครับผม ติดเครื่องได้แล้ว ก็ประตูเมื่อวานนี้ผมไล่ประกอบนะครับ ไล่ประกอบ เสร็จหมดสมบูรณ์เลยนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนฟิล์ม ก็มีรอแค่แผงประตู บานนี้นะครับ แผงประตูด้านใน เนื่องจากว่า แผงประตูมันบี้นะครับ ก็เลยต้องเบิกอะไรอยู่ครับนี่ นอกนั้นก็เสร็จสมบูรณ์หมดแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเดินรอบตัวรถเลย รถสีดำนี่เป็นรถ ที่ผมชอบนะ สีดำสีน้ำเงินอย่างเงี้ย เพราะว่า เวลาเราล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ย มัน แบบมันเตะตาเขาเรียกว่ามันเตะตา มันเงาเต็มที่เลย ล้อแม็กก็ พ่นใหม่ครับ เมื่อก่อนเป็นล้อสีเงินครับ เป็นล้อสีเงิน เป็นไทเทเนียมนะครับ เป็นสีไฮเปอร์ นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนเป็นสีเขาเรียกว่า สีทอง ทองลมดำนะครับ มันก็จะออกแบบช้ำๆหน่อย นะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากที่จอดไว้เฉยๆก็โดนเขาชนเข้าไป แต่ตอนนี้ที่จะต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ก็คือระบบเซ็นทรัลล็อก ระบบเซ็นทรัลล็อกไม่ทำงาน เนื่องจากว่าเกิดจากการกระแทกแรง แต่ว่าเซ็นทรัลล็อกนี่มันนอกเหนือจาก ที่ ประกันเขาจะรับผิดชอบ เนื่องจากว่าเราไปติดตั้งมาเองนะครับ ประกันเขาเลยไม่ได้รับผิดชอบ เนื่องจากว่ามันไม่ได้อยู่ใน เงื่อนไขตอนที่ ถ้าเราไปติดตั้งพวกนี้ เราก็ต้องแจ้งประกันด้วยว่าเราไปติดตั้งเซ็นทรัลล็อกมา เนื่องจากว่ารถพวกนี้สภาพเดิมๆเมื่อออกมาจากศูนย์มันจะไม่มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ มันเป็น ปุ่มเซ็นทรัลล็อกธรรมดา นะครับ กดเอาไม่ใช่เป็นรีโมท อันนี้เราไปติดตั้งแบบรีโมทมา ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้รถมัน กลับมาสภาพนี้นะครับ นี่แหละ สภาพที่แบบ หล่อเหลาเอาการเลยเงาวับเลยครับ เงาตาแตกเลย นะครับ กลับมาหล่อแล้วครับผม นี่ ส่วนคันนี้นี่โอ้โห ถ้ามีเงินตัดนี่ผมตัดเอาแล้วนี่ 400,000 บาท นี่คันนี้ ตอนนี้ก็พ่นสีอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอขัดยา ตัวนี้เป็นรถที่เขา ไปจับมานะครับ รถ เขาเรียกว่าพลิกคว่ำ ตกน้ำ ฝั่งด้านขวา นะครับพลิกคว่ำตกน้ำฝั่งด้านขวา คันนู้นพลิกคว่ำตกน้ำฝั่งด้านซ้าย คันนี้ตกน้ำฝั่งด้านขวา ก็ ซ่อมบำรุงเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะครับ รอเอาไปส่งลูกค้านะครับผม อันนี้ นี่ฮะให้ดูภายในอันนี้ก็ ท่อนี้เกิดจากว่า โดนแบตเตอรี่นะครับโดนแบตเตอรี่ ไม่เป็นไรครับพวกนี้ฉีดทำความสะอาดล้างตอนเดี๋ยวก็ล้างห้องเครื่อง แล้วก็ฉีดน้ำล้างออก ก็จะสะอาดเรียบร้อยเครื่องดีครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับผม นี่เดี๋ยวพาดูภายในเกียร์ออโต้ ก็ เขาก็ เช็คระบบหมดเรียบร้อยนะครับล้างหมดแล้วนี่ฮะ เนื่องจากว่ารถ พลิกตะแคงข้างนะครับ พลิกตะแคงข้างเฉยๆ นี่ตะแคงข้างฝั่งด้านขวานะครับคันนี้ฝั่งด้านคนขับ ตกน้ำนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจมน้ำนะครับไม่ได้จมน้ำนะ ตกน้ำนะครับตก ตะแคง ฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านขวามือนี่นะครับ รถก็ไม่มีปัญหาอะไรเครื่องไม่ได้จมน้ำไม่ได้อะไรนะครับ นี่ให้ดูครับหัวน็อตยังปกติหมดนะครับหัวน็อตยังปกติหมด แค่ตะแคงข้างเฉยๆนะครับพลิกตะแคงข้างเฉยๆนะครับอินเตอร์เห็นไหมพวกนี้ยังดีหมดเลยนุ่นดูคานหน้านะครับคานหน้าก็ ไม่มีรอยยุบรอยบี้นะครับ นะ นี่ เพราะว่ารถเนี่ยมันตะแคงข้างมันก็แค่ถลอกปอกเปิกถลอกปอกเปิกมาด้านนี้นะครับ ก็ทำการซ่อมบำรุงอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่พวกนี้ชิ้นงานพวกนี้ก็ยังเดิมๆอยู่เห็นไหมครับนี่ฮะไม่มีรอยแกะรอยอะไรเลยเห็นไหมครับผม นี่ พวกนี้ก็เหมือนเดิมหมดครับ ชิ้นงานเดิมหมดครับ มาจากศูนย์ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นนี่ข้างหน้าไม่เป็นไรดูรอยตะเข็บได้นะครับนี่ฮะ ข้างหน้าไม่มีหัวน็อตไม่มีรอยถอดเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมไม่มีรอยถอดหัวน็อตเลยครับ ก็ ถ้าผมมีตังค์นะผมตัดเอาแล้วรถคันนี้ไม่มีตังค์จริงๆนะครับแต่พูดถึงขับสนุกก็คือคันนั้นครับขับมันมากเลย ผมขับมาจากนครปฐมสภาพนี้ครับนะ สภาพที่ ช่างกำลังซ่อมอยู่นะครับ เข้าเรื่องเดิมเราดีกว่านี่ก็เรื่อง เจ้าวีออสคันนี้ครับนี่ ตอนนี้ก็ หล่อแล้วครับกลับมาหล่อแล้ว เสียอย่างเดียว เสียตรงที่ว่าเบาะนี่แหละเบาะคนขับเนี่ย นะครับ ข้อเสียเลยนี่ตรงเบาะคนขับนี่ ที่แก เล่นซะเบาะขาดหมดเลยนะครับ อยากได้กลับคืนมาอยู่ครับแต่ก็ อย่างว่าแหละเขาก็ไม่มีรถใช้เขาก็ ผ่อนเราอยู่เหมือนกันครับ กลับมาหล่อเรียบร้อย นะพี่น้องนะ ให้ดูรอบๆครับ ให้ดูรอบๆเลย นะครับ นี่ นึกถึงตอนที่อยู่กับผมครับ ตอนที่อยู่กับผมนี่โอ้โห เงาแวบตลอดอย่างนี้แหละ ล้างตลอดเงาตลอดนะครับ นี่ ให้พามาดูคันนี้อีกทีหนึ่ง นี่คันนี้ก็ นี่ครับ คันนี้ลงฝั่งนี้ครับนี่ลงฝั่งนี้ นี่ อันนี้ลงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่เป็นไร ดูนะเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง เม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมไม่เป็นไรคันนี้ อันนี้พวกนี้เขาขาย เนี่ย โอ้ เกือบไปแล้วพญศักดิ์เจ้าเลย เกือบคากันแล้ววะ เกือบถือบักรอบเอ้ยเกือบถือบักบอดรอบคาแล้วเลย โอ้พญศักดิ์ ตายตายตาย โอ้
เอาย่างเลี้ยวตายขาหนึ่งนี่
เจ้าไปเหยียบอะไรบ้างคะนี่ เหยียบปลายมันโอ้ย <laughs> ต้องเอาแผ่นปีเนียมตีนเป็ดอะมายิงใส่ให้มันไหนนี่ไหม เออ
ว่าเอาอีกขาหนึ่งเอาอีกขาเลย
ต้องเอาตีนเป็ดมายิงใส่บอกแล้วตัดตัวนี้ออกนี่ตัดปลายมันออกนี่ นี่บอสนี่ ตัดหนีออกแล้วก็ตีนเป็ดมายิงใส่
ตายไหนก็เสื่อมใช่ไหมล่ะ
โอ้เอาไว้แต่ว่างของคุณวะ
เอาขาอีกขาหนึ่ง ขาหนึ่งใช้กลาง
<laughs> เกือบถือบักบอดรอบทำลายเจ้าอ่ะ โอ้ ห้องกากเลยวะจี <laughs> เออ ครับ <laughs> มาหุ่มเบิ้งไว้สักมดอูเลยเกือบไปแล้วไว้สัก โอ้โห ตกอกตกใจเวิร์ด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ